สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกทุกคน สวัสดีวันฝนตกนะคะ ในขณะนี้คือเวลา 17:30 น.ฝนตกนะคะ แล้วตกแบบนี้นี่น่าจะตกยาวนาน คือดีใจมาก จะได้หว่านกล้าสักที คือยังไม่ได้หว่านกล้าเลยนะคะ จนวันที่ 9 มิถุนาแล้วเนาะ แต่ก่อนนะคะ ก็ประมาณต้นมิถุนานะคะ เราหว่านกล้าไปปลายพฤษภาต้นมิถุนา แต่ปีนี้แรงมากนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้แหละที่เห็นตกเป็นเรื่องเป็นราว คือตกแบบไม่น่าจะหยุดง่ายนะคะ แต่ก่อนไม่มีตกไหมตกค่ะ แต่ตกนิดเดียว บางครั้งนี่แม่แหลมทำคลิป8 นาทีนี่ตก ยังไม่ถึง8 นาทีเลยนะคะ ฝนหยุดแล้ว แต่อันนี้คือตกนานแล้วนะคะ ตกประมาณสัก10 นาทีได้แล้วมั้ง ก็เลยทำคลิปนะคะทำคลิปให้ทุกคนดูเนี่ยค่ะ บรรยากาศมุมเดิมๆ เป็นบ้านแม่แหลมเองนะคะ อยู่ใกล้หม้อไฟแบบเนี้ย คือน่ากลัวไหมน่ากลัวนะคะ แต่เราก็เลี่ยงไม่ได้เนาะเราที่เรามีจำกัดนะคะ ก็เลยต้องมาปลูกอยู่ตรงนี้ กลัวเหมือนกันนะคะ เวลาฟ้าร้องนี่จะไม่มาอยู่ใกล้นะ อันนี้ก็ร้องเหมือนกัน แต่แม่แหลมทำคลิปนี่คือปิดโหมดเครื่องบินนะคะ แต่ถ้าฝนตกหนักๆแบบนี้แล้ว ฟ้ามันไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ฟ้านะคะ ถ้าฟ้าจะผ่าจะอะไรนี่คือช่วงฝนตกครั้งแรกๆ ตกครั้งแรกแล้วฝนตกไม่แรงนะคะ ตกปล่อยๆ แบบนั้นน่ะ เสี่ยงต่อฟ้าผ่า แต่ถ้าตกลงมาเยอะๆแบบนี้แล้วไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้ประมาทนะคะ นี่นะคะ พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็คงจะได้หว่านกล้าแล้วล่ะ น่าจะตกนานอยู่นะคะ ดูจากท้องฟ้า ถ้าตกแบบนี้ทั้งคืนนี่ก็โอ้ เห็ดเผาะก็อยากไปหา <coughs> แต่ว่าพรุ่งนี้คงจะไปหาเห็ดเผาะก่อน ให้ตาสิงไปจัดการนี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศอีกด้านหนึ่ง
กับข้าว
เดี๋ยวรถกับข้าวมานะคะนี่
คือเขา
รถกับข้าวจะมาประมาณเวลานี้ละค่ะ
ที่บาอย่างมาไปรับเลยเด้อ
มาทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์
เรื่องอย่างเดียวที่ได้ดีเราเรียกเป็นเรียกชมเอา ได้สุดก้อยสุดลาบเฮากะเอาต้มยำผัดแกงเฮากะมีก้อยปลากะมีก้อยเนื้อกะมี
ฝนตก แม่แหลมเพิ่งกลับจากเต่างอยช่วงประมาณ 4 โมง
สุดก้อยกะมี
ประมาณ 4 โมงนี่ละค่ะ
หมากแตงกวาหมากลิ้นจี่ หมากลิ้นจี่พันใหญ่ๆเม็ดน้อยๆนวลละลาย
ไปทำธุระจัดการ วันนี้เราขายยาง แล้วก็ไปจัดการเรื่องค่าเทอมแพมแล้วก็ค่าหอ
เรียกเบิ่งเรียกชมเอาเด้อ เป็นยังไม่ได้กับข้าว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 ต้มผักเสียด
คือแอปธนาคารไม่มีนะคะ
ต้มผักเสียดต้มปลาโดถั่วต้มต้มถั่ว
คือมี ATM แต่ไม่มีแอป ไม่มีแอปธนาคาร
หมากแตงกวาพริกสดผักบัวผักหอม
ก็เลยไปโอนที่ธนาคารนะคะไปโอนตังที่ธนาคาร
เรียกเอาเรียกเอา เพื่อนยังบอกมีอยู่ในกินเขาเรียกเอา
ก็เนี่ยแหละค่ะบาดเจ็บ
หมากเงาะ
เป็นค่าใช้จ่ายที่เราต้อง
เขาจะได้หมากเงาะกาวหมากเงาะถุงละ5 บาท หมากเงาะ
จ่ายแพมจะเปิดเทอมแล้วล่ะค่ะวันที่15นี่ก็กลับมหาลัยแล้ว
ถุงละ50 บาทกับมี หมากเงาะหมากลิ้นจี่
ก็จัดการเรียบร้อยแล้วค่ะส่วนของ
หมากแตงกวาหมากเขือเพาะ
ค่าหอแล้วก็ค่าเทอมเนาะ
พริกสดผักบัวผักเงาะ
นอกนั้นก็เป็นค่าอยู่ค่ากินแล้วค่ะทีนี้
เรียกเอาเด้อเรียกเอาเด้อ
หลายๆคนนะคะที่มีลูกเรียนนี้
ตกลงมาผลเลยให้มันเย็นเนี่ย
คงจะเข้าใจเนาะ
ให้มันซุ่มซับเนี่ย
แม่แหลมนี่ขนาดคนเดียวนะคะ ยัง โอ
ที่จะได้กินข้าวกินน้ำเนี่ยตกลงมา
้
เพื่อจะได้หม้อหน่อไม้แซ่บเฮากล่าวเด้อ
แต่เราก็เนาะทำงานทุกวันนี้เขาบอกว่าทำเพื่อลูกมันก็จริงนะคะทำเพื่อลูกจริงๆ
หม้อหน่อไม้หม้อหน่อไม้หม้อหน่อไม้ หม้อหน่อไม้หม้อละ10 บาท 10บาท 10บาท 10บาทของหวานของหวานของหวาน
อยากเห็นลูกมีอนาคตนะคะไม่อยากให้ลูกมาลำบากเหมือนพ่อเหมือนแม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ตัวเขาด้วยแหละ
บริการลูกค้าเด้อครับเด้อ คนแห้งเนี่ยแต่มีโคนบ่จากแห้งหนหนาว
อยู่ที่ตัวลูก ว่าจะแค่ไหน เนี่ยค่ะไม่มีคนมาซื้อเท่าไหร่เพราะว่าฝนตก
บริการลูกค้าเด้ทางหลัง เรียกเอา
จะมาทุกเย็นนะคะ ยกเว้นวันอาทิตย์
ต้มกามีแกงกามีก้อยกามีสุดก้อยสุดลาบเฮากามี
พ่อค้านี่เป็นคนบ้านจันเพนนะคะ บ้านจันเพนบ้านพ่อแบม
ต้มกระโดกามี
มาจากเต่างอย ก็ส่วนมากนะคะจะเป็น
ข้าวปุ้นของหวานข้าวช่องบัวลอยกามี
เนี่ยค่ะ ข้าวปุ้นของหวานข้าวละซองบัวลอยนะคะ
เรียกเอาเรียกเอาเรียกเอา
เป็นผลหมากรากไม้ เป็นข้าวต้มขนม นี่ไปแล้ว
ก็จะได้มาเกลือเพาะไปเยี่ยนเกา ต้มเกลือเพาะเนียน ใส่งา ใส่ปลาทู โอเคสินะ เรียกเอาจิตเกิดแค่เลี้ยง
ด้านนี้
จิตเกิดเลี้ยงต้นไหน
จะตกแรงนะคะแต่
ก็คือเราจะ
เดี๋ยวไปดูด้านภูเหล็กไฟบ้าง
เรียกเอา
อันนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นภูเหล็กไฟ อันนี้คือซูมเข้ามาใกล้แล้ว เนี่ยค่ะ อีกด้านหนึ่งของบ้านแม่แหลม เป็นภูเหล็กไฟ พามาดูสายฝนชุ่มเย็น ตกแบบเป็นเรื่องเป็นราวเป็นงานเป็นการที่สุดก็วันนี้ละค่ะ ก็อยากให้ตกทั้งคืน อยากจะหว่านกล้าแบบมีน้ำนะคะ ปีก่อนๆนี้หว่านกล้านี่แบบไม่มีน้ำบ้านเฮาฮ้องว่าว่านผงนั่นนะคะว่านกา นี่แหละค่ะ อันนี้เป็นบ้านญาตินะคะ อยู่ด้านหลังนี่ก็เป็นบ้านน้าสาว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาขึ้นภูเหล็กไฟ ไปหาเห็ดเพาะนะคะ เห็ดเพาะเวลาฝนตกแบบนี้นะคะ ฝนตกใหม่ก็จะเห็นได้ ก็จะแปน บ้านเฮาฮ้องว่าแปนนะคะ ปะโหลขึ้นมาตะไคดิน ปะโหลนี่ก็คือโผล่นะคะ ภาษาผู้ไทยปะโหลก็คือโผล่ขึ้นมาจากดิน ปะโหลขึ้นมาตะขี้ดิน ก็คือโผล่ขึ้นมาจากดิน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเก็บเห็ดเพาะ ก็ไม่เคยได้เยอะกับเขาสักทีแล้วค่ะ วันนั้นได้8 ขีด ที่สุดของที่สุดแล้วนะ วันนี้เขาไปหาได้เยอะมากนะคะ คนละ2 โล 3 โลก็มี สงสัยน่าจะออกเรื่อยๆ ด้านนั้นคือภูป่าพาง เห็นเยอะแล้วนะคะ มุมนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่ง อันนี้คืออีกมุมหนึ่ง มุมที่จะเคยเห็นบ่อยๆ ไม่รู้กี่ครั้งแล้วแม่แหลมทำคลิปฝนตกนะคะ เห็นทุกมุม อันนี้คือหน้าบ้านแม่แหลมเอง จะมีต้นดอกไม้นะคะ ดอกไม้นี่ทุกวันพระเพื่อนบ้านนะคะ ก็จะมาขอไปบูชา ก็จะเอาไว้แบบนี้นะคะ ก็มีเข้าไปใกล้สายไฟแล้วก็ดูแลตัดลงนะคะ เวลาเข้าไปใกล้ๆ นี่ก็ใกล้อีกแล้วนะคะ นี่ ถ้าแดดนี่ก็คงจะเอาลง ตัดลงนะคะ ตัดกิ่งลง คือเอาไว้บังนะคะ ถ้าไม่มีต้นไม้นี่ เวลาตอนบ่ายๆ แดดนะคะ จะสาดเข้ามาใต้ถุนบ้าน ไม่มีที่อยู่เลย ก็เลยเอาไว้บัง จะรกนะคะ หน้าบ้านจะรก แต่ก็มีประโยชน์ตรงที่เอาไว้บังแดด ต้นดอกไม้ก็เอาไว้บูชาพระนะคะ เวลาวันพระมาแล้วก็ไม่ต้องไปขอที่อื่น มีปลูกไว้อีกต้นนึงนะคะ ต้นไม้นี่คือด้านหลัง ปลูกสำรองไว้เผื่อว่าวันหนึ่งนะคะ อาจจะตัดต้นนี้ออกแล้วก็ไปเก็บเอาหลังบ้านนู่นนะคะ มาบูชาพระ อันนี้นะคะ บรรยากาศฝนตกวันนี้ ผ่อนๆลงแล้วนะคะ ของก็เว้านะคะ ว่าตกแห้งตกดีตกงามหยุดตกล่ะ ก็คือละตกมาเรื่อยๆอยู่ค่ะ เบิ่งจะท้องฟ้าขาวๆแบบนี้นะ โน่นนะคะ นี่ละค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ นิทานยังไม่ได้เล่านะคะ คือเหนื่อย <laughs> เหนื่อย เหนื่อยจากการเนี่ยค่ะ ไปดูแลจัดการเรื่องราวของลูกก่อนนะคะ วันนี้ก็เลยไม่ค่อยมีเวลา นี่แหละค่ะบรรยากาศบ้านกกอกในวันนี้นะคะ วันที่ฝนตก ตอนค่ำๆนะคะ 5 โมงครึ่งจะ6 โมงแล้ว อ่ะแรงมาอีกแล้วนะคะ อยากให้ตกทั้งคืนเหมือนกัน เนี่ยค่ะยางเรากรีดไปแล้วเมื่อคืนนะคะ ตกเลยนะคะ คืนนี้ คืนพรุ่งนี้ไม่ต้องตก ก็ตกมาอีกแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจในวันที่แม่แหลมโดนทัวร์ลง <laughs> เราก็ ไม่ยั่นเด้ เพราะว่า <laughs> เรารู้อยู่แล้วนะคะ ว่าออกมาพูดแบบไหนนี่เราจะโดนอะไรบ้างเรารู้นะคะ ไม่ใช่ไม่รู้ แต่บางครั้งมันก็ ต้องพูดบ้างนะคะ ถึงแม้ จะเป็นการเหมือนไปสร้างคอนเทนต์ให้เขา แต่เราก็ขันแค้ว สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ